หลังจากที่ตัวของฮุนเซนนะครับได้มีการออกมาประกาศนะถ้อยแถลงหลายเรื่องนะไลฟ์สดคนเดียวเนี่ย 3-4 ชั่วโมงไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการโจมตีไปที่ตัวของคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรแล้วก็คุณพ่ออย่างทักษิณชินวัตรในเรื่องของการเคยช่วยเหลือคือทวงบุญคุณน่ะพูดง่ายๆและที่สำคัญคือมีการข่มขู่บอกว่ากัมพูชานี่มีกำลังอาวุธเพียงพอที่จะสามารถโจมตีได้มาถึงกรุงเทพมหานคร หลายคนก็วิเคราะห์กันบอกจริงเหรอ หลายเพจก็ออกมาวิเคราะห์ว่าคลังแสงที่กัมพูชามีนี่มากน้อยแค่ไหนที่จะสามารถยิงไกลมาถึง ใจกลางกรุงเทพมหานครได้หรือเป็นเพียงแค่คำข่มขู่ปรากฏว่าวันนี้นะครับซึ่ง อาวุธถ้าเราไป checklist ของ กัมพูชาเนี่ยหลายๆอย่างอาวุธยุทโธปกรณ์เขาเนี่ยได้รับการสนับสนุนจากประเทศจีน ล่าสุดนี้พี่ใหญ่อย่างจีนเองได้มีการออกมาวิเคราะห์เรื่องนี้หลังจากที่ฮุนเซนไปพูดไปแถลงข่าวบอกว่ามีขีปนาวุธพิสัยไกลที่จะสามารถโจมตีมาถึงใจกลางกรุงเทพมหานครได้ที่สำคัญครับสื่ออย่าง South China Morning Post คือสื่อของฮ่องกงเขามีข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของการซื้อขายอาวุธยุทโธปกรณ์ที่กัมพูชากับจีนเนี่ยมีการซื้อขายกันมันเป็นไปได้จริงหรือไม่ โดยเพจ Around the World ได้มีการวิเคราะห์เรื่องนี้ไว้นะครับระบุบอกว่า กัมพูชาอาจใช้อาวุธที่ผลิตโดยจีนโจมตีประเทศไทย แต่อาวุธเหล่านั้นจะมีพิสัยการโจมตีไม่ถึงกรุงเทพและดูเหมือนว่าปักกิ่งก็จะไม่เลือกข้างใครถ้าความตึงเครียดเกี่ยวกับเขตแดนลุกลามสู่ความขัดแย้งทางทหาร ตามรายงานของหนังสือพิมพ์ South China Morning Post เมื่อวันอาทิตย์ อ้างอิงถึงนักวิเคราะห์ชาวจีนรายหนึ่ง เขามีการวิเคราะห์ไว้นะครับบอกว่า อาวุธที่ส่งออกของจีนเนี่ยเป็นลักษณะ ของการป้องกันตนเองและหลังจากซื้อแล้วเนี่ยเป็นสิทธิ์ความเป็นเจ้าของและการใช้งานจะตกเป็นของประเทศผู้รับทั้งหมดทั้งมวล ซ่งจงปิงเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการทหารครับและเขาเป็นอดีตครูฝึกแห่งกองทัพปลดแอกประชาชนจีนได้มีการให้ข้อมูลกับ South China Morning Post ไว้ จีนไม่ปรารถนาที่จะเห็นสองมิตรเก่าแก่ของพวกเขาเนี่ยทำสงครามกัน แม้กระทั่งเกี่ยวกับประเด็นพิพาทดินแดน เขากล่าวบอกว่าระบุบอกว่าปักกิ่งเนี่ยจะหาทางอำนวยความสะดวกการเจรจาและข้อตกลงหยุดยิงหนึ่ง ไทยเนี่ยเป็นทั้งมิตรเก่าแก่ของจีนและเป็นพันธมิตรเก่าแก่ของสหรัฐ ส่วนกัมพูชามีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับจีนเช่นเดียวกัน คำประเมินของนายซ่งจงปิงนะครับมีขึ้นตามหลังรายงานข่าวของหนังสือพิมพ์ The Nation เมื่อวันศุกร์ที่ 27 มิถุนายน อ้างคำกล่าวอ้างของฮุนเซนประธานวุฒิสภากัมพูชาที่บอกว่าประเทศของเขา มีอาวุธที่สามารถโจมตีได้ถึงกรุงเทพมหานคร ความตึงเครียดระหว่างไทยและกัมพูชาตอนนี้ก็ต้องยอมรับว่าพุ่งสูงขึ้น เกี่ยวกับพื้นที่พิพาทตามแนวชายแดนที่เรียกว่าสามเหลี่ยมมรกต มีทหารกัมพูชาเสียชีวิต1รายระหว่างการปะทะกันช่วงสั้นๆเมื่อวันที่ 28 พฤษภาคม โหมกระพือความกังวลเกี่ยวกับสถานการณ์การลุกลามบานปลายทางทหารตามรายงานของ South China Morning Post ที่ได้มีการวิเคราะห์ไว้ ทางด้านตัวของนักวิชาการท่านนี้นะครับก็ยังมีการวิเคราะห์อีก เขาบอกว่าจีนเนี่ยคือแหล่งที่มาหลักทางด้านอาวุธของทั้งสองประเทศเลยนะเขาบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่กัมพูชาเนี่ยจะคุกคามเมืองหลวงของไทยด้วยระบบจรวดหลักของพวกเขาที่ผลิตขึ้นโดยจีน นอกจากนี้แล้วกัมพูชายังไม่มีเครื่องบิน รบขับไล่ที่มีศักยภาพบรรทุกขีปนาวุธพิสัยไกล ขณะเดียวกันงบประมาณกลาโหมของกัมพูชาเนี่ยยังคิดเป็นสัดส่วนแค่ราวๆ1 ใน 10ของงบประมาณกลาโหมของไทย ศักยภาพของกองทัพไทยเนี่ยแข็งแกร่งกว่ากองทัพกัมพูชาอย่างมากนี่คือสิ่งที่ซ่งจิงปิงนักวิชาการทางด้านการทหารของจีนเขาวิเคราะห์ไว้ ที่สำคัญนะครับเขายังได้มีการอ้างอิงข้อมูลจากสถาบันวิจัยสันติภาพระหว่างประเทศอย่างสต็อกโฮล์ม พบว่าจีนนี่แซงหน้าสหรัฐ คือวันนี้จีนกลายเป็นผู้จัดหาอาวุธรายใหญ่ที่สุดของไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว คิดเป็นสัดส่วนถึง 44% ในการนำเข้าด้านการทหารของไทย ขณะเดียวกันถ้าเราไปดูกัมพูชาเนี่ยแทบจะพึ่งพาอาวุธจากจีนโดยสิ้นเชิง หนังสือพิมพ์พนมเปญโพสต์เนี่ยเคยรายงานว่าอาวุธของจีนคัดเป็นสัดส่วนมากถึง 95% ในอาวุธทั้งหมดของกัมพูชา ซ่งจงปิงยังบอกนะครับว่าจีนเนี่ยต่างจากสหรัฐที่ไม่ได้กำหนดเงื่อนไขต่างๆสำหรับการใช้งานอาวุธของตนเอง มันแตกต่างจากสหรัฐที่บ่อยครั้งเนี่ยจะกำหนดมาตรการควบคุมแนวทางการใช้อาวุธของพวกเขา มิหนำซ้ำมีข่าวลือไม่ได้รับการยืนยันว่า สหรัฐจำกัดอินเดียจากการใช้งานเครื่องบินทหารที่ผลิตโดยอเมริการะหว่างทำศึกความขัดแย้งกับปากีสถานเมื่อเร็วๆนี้ในประเด็นพิพาทเกี่ยวกับแคชเมียร์ เดือนพฤษภาคมครับกองกำลังปากีสถานใช้เครื่องบินขับไล่ J-10CE ระบบขีปนาวุธและระบบอาวุธต่างๆเนี่ยสอยเครื่องบินรบราฟาลของอินเดียที่ผลิตโดยฝรั่งเศสเนี่ยร่วงไปหลายลำเลย อย่างไรก็ตามตัวของนายซ่งเนี่ยมองว่ามันมีความแตกต่างกันหลายจุดหลายประเด็นในส่วนของที่พิพาทระหว่างไทยกับกัมพูชากับความเป็นปรปักษ์ระหว่างอินเดียและปากีสถานซึ่งสองชาติหลังเกี่ยวข้องกับความแตกต่างทางศาสนาที่อย่างรากลึก นักวิชาการท่านนี้ มีการวิเคราะห์ถึงความสัมพันธ์ไทยและกัมพูชาเขาบอกว่าไทยกับกัมพูชาเนี่ยในฐานะที่เป็นประเทศที่มีชาวพุทธเป็นคนส่วนใหญ่ ไม่ได้มีการแตกต่างทางศาสนาอย่างรุนแรงและประเด็นพิพาทด้านชายแดนระหว่างพวกเขาเนี่ยก็มีต้นตอจากการปกครองอาณานิคมของฝรั่งเศส นายซ่งกล่าวว่าอย่างไรก็ตามเขาเน้นย้ำว่าจีนเนี่ยจะยังคงแนะนำให้มิตรประเทศทั้งสองเนี่ยอดทนอดกลั้นและคลี่คลายข้อพิพาทผ่านการเจรจา เขาระบุนะครับว่าจีนเนี่ยคงไม่เลือกยืนอยู่ข้างเคียงข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง หากว่าความตึงเครียดระหว่างไทยกัมพูชาลุกลามบานปลายสู่ความขัดแย้งทางทหาร เขายังได้มีการชี้แนะบอกว่าสถาบันอนุญาโตตุลาการระหว่างประเทศที่จัดตั้งขึ้นมาใหม่ในฮ่องกง อาจแสดงบทบาทอย่างสร้างสรรค์ในการช่วยเหลือทั้งสองประเทศให้หลีกเลี่ยงการเผชิญหน้าในการใช้อาวุธ เขายังเน้นย้ำว่าจุดยืนของจีนสอดคล้องกับผลประโยชน์อย่างกว้างๆของสมาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรืออาเซียนเพราะความขัดแย้งใดๆภายในกลุ่มจะบ่อนทำลายเสถียรภาพในภูมิภาคนอกเหนือจากจีนแล้วตัวอาเซียนเองก็อาจจะมีส่วนร่วมในความพยายามที่จะเป็นกลางด้วย นี่คือข้อมูลรายงานข่าวจาก South China Morning Post ที่เขาได้วิเคราะห์และต้องบอกนะครับว่านี่เป็นการ แสกหน้าตัวของฮุนเซนประธานวุฒิสภากัมพูชาก็ว่าได้ เพราะเขาแถลงมาเล่นใหญ่เล่นโตบอกว่าเขามีอาวุธขีปนาวุธพิสัยไกล ที่ข่มขู่ว่าเขาสามารถยิงถล่มมาถึงใจกลางกรุงเทพมหานครได้แต่เขาเลือกที่จะไม่ทำ เพราะเขาเน้นย้ำบอกว่าเขายังคงยึดและรักษาสันติภาพในการที่จะเจรจา ให้ทุกอย่างเนี่ยยุติลงว่าอย่างนั้นนะแต่ก็ไม่รู้ยังไงเพราะว่าเมื่อวานนี้เห็นว่าไทยมีการทำหนังสือไปขอให้เปิดด่านเคลียร์ รถบรรทุกต่างๆที่ตกค้างได้ไหมก็จะต่างคนต่างเปิดแต่แน่นอนครับว่าตัวของฮุนมาเน็ตก็ดีแล้วก็มหาดไทยของกัมพูชามีการต่อต้านเรื่องนี้คือไม่เปิดประตู นะก็คือไม่ให้เปิดอ่ะก็เลยกลายเป็นว่าไม่ได้รับความร่วมมือกันไป ที่สำคัญนะครับอันนี้เป็นในส่วนของนักวิชาการจีนหรือสื่อของจีนที่เขาออกมาวิเคราะห์ยืนยันว่า ฮุนเซนไม่มีหรอกกัมพูชาไม่มีหรอก ขีปนาวุธพิสัยไกลที่จะโจมตีมาเนี่ย ที่สำคัญ ตัวของ thaiarmforce.com นะซึ่งเป็นเพจที่มีคนติดตามเป็นแสนคนเนี่ยนะครับเขาก็ออกมาเปิดเผยข้อมูลเหมือนกัน โดยมีการบอกนะว่ากัมพูชาเนี่ยไม่มีอาวุธที่จะโจมตีถึงกรุงเทพได้ ประเด็นตรงนี้เนี่ยมาจากคำกล่าวอ้างของกัมพูชานะก็คือฮุนเซนน่ะที่บอกจะโจมตีกรุงเทพแต่ก็เลือกที่จะไม่ทำ คำกล่าวแบบนี้เป็นคำกล่าวที่ใครก็พูดได้หมายถึงผู้ส่งไปยังไงก็ได้แต่มันไม่น่าเชื่อถือตราบใดที่ไม่ได้แสดงหลักฐานให้ชัด ทั้งนี้นะครับกลับกันเนี่ยถ้าไปดูหลักฐานตั้งแต่หลักฐานที่มีความน่าเชื่อถือ น้อยน้อยหน่อยเนี่ยอย่างวิกิพีเดีย ไปจนถึงหลักฐานที่มีความน่าเชื่อถือมากอย่าง Arm Transfer Database หลายอันแม้แต่ Database ที่ต้องเสียเงินเข้าไปอ่านก็ไม่พบว่ากัมพูชาจะมีอาวุธใดยิงได้ถึงกรุงเทพ เพราะการจะยิงถึงกรุงเทพได้เนี่ยกัมพูชาต้องมีอาวุธที่มีระยะยิงไกลกว่า200กิโลเมตรแต่อาวุธที่กัมพูชามีและยิงได้ไกลที่สุดก็คือ PHL 03 หรือ AS2 ซึ่งยิงได้ไกลสุดเพียงแค่130กิโลเมตร แต่ถ้ากัมพูชาไม่ได้จัดหารุ่นที่มีจรวดนำวิถีความแม่นยำก็จะต่ำลงขนาดจรวดแบบนี้ถือว่ามีขนาดใหญ่แต่ก็ไม่ได้ใหญ่มากแบบที่อิหร่านยิงใส่ อิสราเอลดังนั้นมันไม่ได้มีอะไรน่าตื่นเต้นกับจรวดหลายลำกล้องธรรมดา ในอีกด้านหนึ่งครับเพจ Thai Armed Force บอกว่าไทยต่างหากที่มีขีดความสามารถในการยิงอาวุธใส่พนมเปญได้เพราะไทยมีเครื่องบินขับไล่ ไล่ตั้งแต่ของทันสมัยอย่าง Gripen CD หรือ F16 ไปจนถึงของเก่ามากๆแต่ข้างในปรับปรุงใหม่ใส่ของอิสราเอลอย่าง F5 ซึ่งมีพิสัยบินไกลถึงพนมเปญแบบบินไปทิ้งระเบิดแล้วยังตีลังกา3รอบก่อนกลับมาเมืองไทยได้อีกด้วย และเครื่องบินขับไล่คือสิ่งที่กองทัพกัมพูชานั้นไม่มีครับไม่ใช่เพราะว่าไม่อยากมีแต่ไม่มีปัญญามีเนื่องจากการมีเครื่องบินขับไล่ต้องใช้ขีดความสามารถทั้งงบประมาณทักษะความรู้และความเชี่ยวชาญซึ่งกัมพูชาไม่มีเลย เอาแค่อย่างแรกเพจนี้บอกว่ากัมพูชาเนี่ยก็ตายแล้วคือเรื่องของงบประมาณเพราะเครื่องบินขับไล่ที่ไทยจะซื้อเนี่ยคือ Gripen EF ซึ่งซื้อแค่4ลำยังไม่เต็มฝูงด้วยซ้ำแต่งบประมาณที่ใช้เท่ากับงบประมาณของกระทรวงกลาโหมกัมพูชาทั้งกระทรวงด้วยซ้ำแม้แต่ลาวเนี่ยนะครับเพจนี้บอกว่ายังมีเครื่องบินฝึกที่ปรับปรุงมาเป็นเครื่องบินโจมตีคือ YAK 130 ใช้แต่กัมพูชาไม่มีเลย จริงๆยกเว้นจะเอาไว้หลอกประชาชนชาวกัมพูชาด้วยกันเองแค่นั้น นี่คือผมพยายามฉายให้เห็นบอกว่าทั้ง South China Morning Post คือสื่อของฮ่องกง หรือจีนเนี่ยนักวิชาการจีนออกมาบอกว่าไม่มีหรอกคือฮุนเซนนี่พูดไปเรื่อย และเพจ Thai Armed Force ซึ่งเขาเป็นเพจที่เชี่ยวชาญด้านกำลังทหารและอาวุธยุทโธปกรณ์นะก็ออกมายืนยันบอกว่าพยายามจะหาข้อมูลแต่ก็ไม่พบว่าตัวของกัมพูชาหรือกองทัพของกัมพูชาเนี่ยจะมีอาวุธขีปนาวุธพิสัยไกลยิงมาถึงกรุงเทพได้เลยนั่นหมายความว่าสิ่งที่ฮุนเซนพูดนี่โกหก นะครับไม่ใช่เรื่องจริง พูดเอามันพูดเอาสะใจ หลอกได้เพียงแค่คนในกัมพูชาเท่านั้นเอง พูดถึงเรื่องหลอกไปทิ้งท้ายด้วยคลิปนี้นิดหนึ่งครับฮุนเซนโกรธเป็นฟืนเป็นไฟมากและเขาอ้างบอกว่า แก๊ง call center แก๊งสแกมเมอร์มิจฉาชีพของประเทศไทยเล่นงานเขาด้วยคลิปนี้คือคลิป AI ที่ปลอมตัวของฮุนเซนเนี่ยคือเป็นคลิปฮุนเซนนั่งแต่คำพูดนี่ไม่ใช่ของเขาคือเป็นการมาหลอกขอเงิน เขาออกมาโพสต์ Facebook พร้อมกับแนบคลิปเตือนประชาชนผ่าน Facebook ของเขานะครับ มีการแชร์คลิปวิดีโอปลอมความยาวประมาณ 29 วินาทีถูกสร้างขึ้นโดยกลุ่มมิจฉาชีพจากประเทศไทยโดยใช้ AI สร้างภาพและเสียงเลียนแบบสมเด็จฮุนเซนระหว่างการประชุมกับเจ้าหน้าที่ที่จังหวัดพระวิหาร ในคลิปเนี่ยเป็นเสียงฮุนเซนพูดภาษาไทยแล้วแปลงเป็นเสียงของฮุนเซนพูดว่าอะไรครับ สวัสดีครับผมฮุนเซนตอนนี้ผมกำลังจะระดมทุนเพื่อสร้างกองทัพจะรบกับไทยกรุณาเติมเงินทรูมันนี่ให้ผม300 บาทแล้วผมจะให้ผลตอบแทนคือเมื่อรบชนะเนี่ยจะให้ผลตอบแทนเป็นเงิน 50,000 บาททันที แล้วในช่วงท้ายคลิปก็มีผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยเป็น AI เหมือนกันถามว่าถ้าโอนทรูมันนี่ไปให้ uncle เนี่ยจะได้ 50,000 จริงไหมลองไปดูคลิปนี้ครับ
สวัสดีครับ ผมฮุนเซน ตอนนี้ผมกำลังจะระดมทุนเพื่อสร้างกองทัพที่จะรบกับไทย กรุณาเติมเงิน True Money ให้ผม 300 บาท แล้วผมจะให้ผลตอบแทน คืนคุณเมื่อรบชนะเป็นเงิน 50,000 บาททันที
ถ้าเราโอน True Money ไปให้ Uncle มันจะได้50,000คืนจริงไหม
นี่นะครับก็ไม่รู้นะฮุนเซนกล่าวอ้างใส่ร้ายป้ายสีบอก คนไทยไปทำกลั่นแกล้งเขา ทำให้เขาเสื่อมเสีย นี่เขาบอกว่าเป็นข่าวปลอมนะต้องการจะหลอกลวงประชาชนและเรียกร้องให้คนกัมพูชาเนี่ยระมัดระวังและลบคลิปและข่าวปลอมนี้ออกจากสื่อออนไลน์ นี่ครับโดน AI เล่นงานนะครับแต่ฮุนเซนนี่เองก็เชี่ยวชาญ AI เหมือนกันเพราะเห็นว่าล่าสุดนี้จู่ๆก็ไปทำสนามบินของเครื่องบินรบเอาเครื่องบินรบมาจอดเต็มรันเวย์ไปหมดแล้วเอาธงของกัมพูชานี่ไปปัก นะ ทั่วโลกเขารู้กันหมดว่ากัมพูชาไม่มีเครื่องบินรบแต่พยายามที่จะปลุกปั่นสร้างกระแสย้ำว่าหลอกใครก็หลอกได้ครับแต่หลอกได้แม้ได้แค่คนกัมพูชาเท่านั้น หลอกคนทั้งโลกไม่ได้คนทั้งโลกดูก็หัวเราะกัน มันเป็นสิ่งที่ ตัวพ่อของแก๊งสแกมเมอร์ call center ทำอยู่ในตอนนี้กำลังเล่นสนุกอยู่ในโลกโซเชียลครับ ไทยนิวสื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมข่าวสารสาระความบันเทิงครบครันมาเสิร์ฟให้คุณอย่าลืมติดตามไทยนิวของเราได้ในทุกช่องทางครับ